มักแตงนี่หั่นมะเขืออยู่พี่มะเขืออยู่ชานเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ป่นแมงจิโร่
มักแตงพอดีกัดกรอบๆแตงน้อย
ป่นแมงจิโร่ใส่เห็ดปวก นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตาแซ่บเนาะ มาเด้อทุกคนเด้อกินซ้ำนี่แหละ ซ้ำเฮามีเนาะ มามามาพี่น้องกินซ้ำมี มาปั้นมาเข้าไปคุณปั้น
มีมะเขือ บ่ได้มีมะเขือค่ะบ่ได้มีค่ะ
ไปเลยมะเขือจะไปพาพี่นอกคันเตียงนะทงมะเขืออะไรนั่นนะ
ลุยก่อนนะ
มะเขือคืนตัวนั้นนะบ่เอามะเขือตัวหนึ่งหั่นเออ
อืมตก
มันเน่าแล้วเอ้ยบอสเลย
ครับ
บ่เอาบ่ได้เลยยามะเขือคืนนะป้าไว้
อืมตก น่าเตยหน่อยหนึ่งจ้ะ ไปเอาอันนี้ก่อนไปเอาพัดลมก่อน
มาเด้อมาเด้อสบายดีเด้อ
ใครต้องการพัดลมไหม
ลูกหลานหมดทุกคนต้องการหมดแล้วมันห่อนเฮ้ย ออกมา <laughs> ปนจีรอใส่เห็ดปวกมาเด้อมาเด้อเบิ่งซิมกัน
หามาเองบ่ได้ซื้อเนาะ
เออหาเองอาหารบ้านๆเฮาดุแล้วก็ได้กินคันดุ อืม แซ่บ ไข่ไข่ตู
เฮาก็ยังบ่ทันอาบน้ำมาแต่ก็มานั่งเลยนี่
เอ อ
ลุกงอกกันก่อนจะอาบน้ำเนาะไอ้มอน
อืม
พอดีกัดหมักแดงแม่นความเราเว้าเลย
อ่ะพอดีกัดเนาะ
ไปถึงเขาเลย
คันมีแมงดาใส่ในแห้งโอ้ยหยกโป๊ะ
สบายดีพี่น้อง
เขากันก็มาน้อยเดียวผมยันมีจุปนุ่งเขาในได้ขอมันนะ กินข้าวหุงแน่
ไปไปกินหัวอาหาร
กินข้าวเหนียวแน่
แซ่บเลย
แซ่บ
เออโอ้ยมีแห้งเลย
แยงบ่
โรคงอกยังบ่มีเหือ
อืม มีแห้งเลยอ่ะ
ไปเรื่องเลยเนาะ
พอยังบ่อาบน้ำก็มีแห้ง
คันเย็นน่ะมีแห้ง
อืม
มีแห้งแล้วเนาะเย็นแหละ
นั่นเอ้ยนั่น
คอยเห็ดสีเข้ม
นี่มาข้าวเหนียวเขานะ
เห็ดสีเข้มๆแน่ประหยัดนะ
อืมพอดีเลยครับ พอดีกินกับข้าว
อืม
เห็ดจ้างร้านสิเบิดไว
มัน มันจะบ่เปลือง
อืม แซ่บนะเนาะ
มันสิเบิดไวของของป่าหายาก เสือขอแล้วนะ
หายากอะไรเลย
อาหารบ้านเฮาคันไปหาก็พอได้กินคันแนมดุไป
คอยเล่นดู
อืม
พวกก็อิ่มต้องหลายคนนี่เนาะ
ทั้งครอบครัว
ก็ขอบคุณเนาะ
เขาบุเขาไปแบบยากเนาะ
ไปบุเลยทำบังทำบุป่าเลย
ลงไปหาพญานาคคุณบ่
บอก ลงไปอยู่
ร้อนเลยเนี่ยลงกับ
บ่มีผู้จะรอทางนั้นนะ
ในห้อง บ่มีทางหนัก ทาง
มันใกล้ๆนะแม่
ทางหน้าลงทงทำไม
ผู้จะรอค่ะมันไม่เลิกแต่ว่ามันอยู่ป่าจะรอค่ะ
มัน
เลิกค่ะบ่เลิก
อืม
มันอยู่ในป่าอืม
เตรียม เตรียมเขาดีๆเด้ออย่าไปขุดเลย
ไปถือโคกซะ
คอยนี่
สุอยากหาอยากขุดเถอะ
ป้าจะลองขุดกิโลเนี่ยคอยนี่ก็ว่าเก่งอยู่ได้
อืมไปไปกับข่อยไปข่อยอยากเห็น
ไปบ่บังน่ะ
อืม
เออเออเออ
อืม
เออมือเออเนาะ
ชีไว้เบ้า
ไปลองเบิ่งก่อน
ย่านล่มอืม
ข่อยบอกว่า
ไปลองเบิ่งคลิปเราหน่อย
ข่อยว่าไปคือคู่กับสิเมื่อยแล้วหันเจ้าหัน แล้วถือขู่ซื้อแล้วก็ยังเมื่อย
ลองถ่ายคลิป ให้เราลองถ่ายคลิปมันกี่โลแล้วคุณกี่โล
ซื้อยา สั่งยามากินละ กินกินลองเบิ่ง
หาวขนาดเลย
ถ้าว่าเจ้าเห็ดเวียกน้อยหนึ่งก็เจ้าเมื่อยเลยกินยานี่
บอก
นายายสั่งมาเนี่ยเซนสาวพัน
คุดได้สิบโตพะบาเมื่อปะ เช้าเด้อ
โอ้ยใจกว่าหันอยู่ดอก คะแนนมันมีขุย
อืมมี มีอึดในป่าเนาะ
หลายคน อืมจิ้มจิ้มในเงาใหม่เนาะ
คันเสียมเข่าในเข่าหางมองหางไม้ก็ใครอยู่ดอกมันซับ ง่ายเสียมเข่าแล้วคันหู้เข่าหางไม้เนี่ย
ยาอีด้า
ซื้อไม่เลยสิบพันหนึ่ง ลงทุนแล้ว อืมมันก็ซื้อแต่พี่กายอยู่พอ
ลงทุนไทย ลึกแซ่บแห้งเลยเนี่ย
กินปนไปเนี่ยแซ่บ
ใช่ไหมฮะ
อืมแซ่บแห้งคนเลย
<laughs> แซ่บแห้ง
มันหอมนะ ทั้งนัวทั้งหอมมันนะ หอมเห็ดปวกหอมมันจะหลอบ หาเหมือนโอเคแบบนี้เนาะ
ซื้อเอาอันนั้น น้ำแมงดาหามาใส่ไม่จัดใส่เนาะ
ลงอ่ะ
อืม
มันไม่โตมันเลยเนาะ
อืมหอมมันหรอก
มันห้องคือกันเนาะ
มันดาเทียมอืม
อืม
เอาลูกอ่ะ
น้ำแมงดาเทียมนะ
มันอยาก
บอกกินง่ายบอกกิน
ไม่หยอดใส่ มากินเขาเลยล่ะ
มันอยากกินซีน
นั่งสบายเนาะขึ้นเนาะ
อืม
อืมยังไม่รู้สบาย
นั่นแหละมันเย็นนะ
ถือสากมากกว่านี้นี่เหรอ เดี๋ยวตู้
จ่ายจะไปแล้วหายเอาไปขึ้นหนีเจ้าเยอะ
มันถูก
บางน้ำเนาะ
บ้า
บางตัวยามัน
พอได้พูดอยู่
มันเบาเนาะ อยู่เขาปลาเขาลงนะ
หาพื้นแสนไป
ห้าสิบเจ็ดพันกีบ อะไรเป็นเงินบาทก็ แปดสิบบาทวะ
เราซื้อเนาะไอ้มอน
พอซื้อของใส่นะพอสั่งมาได้มาซื้อนั่นอยู่ของใส่ของซอยนะ
แปดสิบบาท แปดสิบห้า
ไป ห้าสิบเจ็ดฮะแม่เนาะ
แพงอยู่แล้วเนาะ
แพงอยู่
ตลาดไปได้นะ แพง
เท่าไรจะถามมึงแล้ว
ถามเลย
เท่าไร
แสนปลายปะ
อืมเป็นแสน
ต้องหอดแล้วแปดสิบพัน ค่อยว่า
ห่านบนเวียบนเมือง
กันพื้นอันที่ว่าเล่นขอบหัน
ถือกลัว ห่านบนอยู่ในห้องบนห้องน้ำนะแพงแสนหนึ่ง
แสนเช้า เล่นขอบบอก
แบบนี้
มามานั่งกันเข้า
นี่บอกเขาเจ้าของเจ้าเอาคนนี้เจ้า
อืมบ่มีบ่ได้หนึ่งข้าวเหนียวไม่หุงข้าวเจ้า
อืม
ไปซื้อข้าวเหนียว
ไปก็มาเขาไหนเนาะ เมื่อคืน
เบิดนี่นะยาย
ไม่อยู่ก็ได้
อิ่มมันก็
อืมจับ
มาไหมกันหน่อย มาก็หูเขาเอาข้าวเจ้ามันจะเฮือนเนี่ย
อืมมาแล้ว
มากินกับเนื้อ
อืม
ปลาไว้ก็ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลมากินข้าวเจ้า ขอมาหมดข้าวเจ้า
แบ่งมาให้น้องรัก
อืม
อืม
แบบนี้นะต้องสวยหน่อย นี่เอาหน่อยหนึ่ง มันแซ่บ ของดีมีหน่อย หัว
ให้ลูกให้ผัวคุยน้ำ แต่เฮากินบ่เบิดดอก
สมมติร้องเรา
แต่เฮาอิ่มนี่แล้วก็ยาเลย
อิ่มเลยเนี่ย เรียกไอ้มอนเขา
หืมพ่อละค่อย
อืม
อืม แต่กี้ก็เขาอืมอาหารจานเดียวถ้วยเดียวนั่นนี่นะ
ตะกี้กันนั่นนะอืม
คนเต็มวง
อ้อม
เนาะป่นที่รอ
จ้ำ
ที่มาป่นแห้งแล้วเนี่ยบ้าโอ้ยบ่อิ่ม
คนจะรอใช้น้ำหลายๆปนไข่ใช้น้ำหลายๆปนกระปูก็ใช้น้ำหลายๆ
น้ำล้น น้ำไม่หลายเหรอน้องกับแม่อยู่ คือกัน น้ำหลายๆอ่ะ
อืมแซ่บ
น้ำหลายก็จ้ำจ้ำจ้ำอะไรน้ำมันถึง เข้าถูก
บ่อิ่มแล้วเห็ดแห้งนั่นนี่
เป็นแห้งไม่เอาโอย
ออมขี้เล็กกับมือเนื้อใส่ ออมละล่า
ออมละล่า
อืม หาเก็บประคมนะกลางบ้านมาลวกกิน
ยังเบิดน่ะ
คือว่าทุกๆเนาะ
อืมสุกเลยจ้ะ
อืม เอ็นก็อึดๆเนาะเอ็น เอ็นงัวเอ็นควายกัน
ดูเฮาคือว่าเฮาใหญ่ยังกี่ข้างๆเหรอ
อืม ฮะ เคยคือกันแล้วกบเขียด หอยกระปู
ตะกี้ขั้นภาครักสะหกเนาะเอาเป็นกระสอบปุ๋ย
อืม
เขามาเห็ดแห้ง
แซ่บเนาะ
ตากเป็นสาวอยู่
ให้ลูกกินเนาะ
มันลูกกิน
สามตัวหาพันเนาะเจ้าขายแม่
อืม
เห็ดขายเลยบอก
อืม แซ่บเห็ดอัวขั้นภาคก็แซ่บหยัดอัว
อืม แซ่บแห้งอะไรเนี่ย
อืม
แซ่บแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ไผบ่บ่กินก็อย่าว่ากันเด้ออันนี้ถ้าข่อยเคยกินก็เลยพากันเว้าเด้อ
โลกล้างออกกับเกลือ
คันผู้บ่เคยกินกับ
มาแล้วบอกหลานจงมาแล้ว
เบซก
อืม หนังเนาะ
โหแหละแม่บ่เห็นเอาไปเพิ่น
กินน้ำ
เอามากินมาเขาย่างอยู่นะ
หมดงานมันคือนักเลงหมดงานก็งานโหนมก็โต
นั่ง นั่งลง
โหนมงานคือพอมัน
อืมอืม
กินข้าวแล้ว หิวน้ำ
กินมาหมดแกงยัง อันนี้
อืมนะ
เอา
อิ่มแล้วพี่น้องเอาไปนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
เรียบร้อยอิ่มแล้วว่าพวกเจ้าไป
เอาในเข่ายังพันเบิดอยู่นี่
กินหมดเจ้าข่าวของเธอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอามา เอาเลย
เอารถดูวันเอารถ
เอาซะ
อืมทาง
ที่มาหนึ่งไหม
โอ้ยแทบแม่งเลย มื้อนี่ คนที่เราใช้เฮ็ดปวก
พาเราเข้าป่าไปขุดเนาะมื้อน่ะ
อ้า
เราขุด
วขอย่ำ
ไปนำกันเนาะ
สิบตัว
ไป
ขุดเฮาสิถือขุให้เฮาก็จะขุดอันนั้นขุดนำกันนะ
ตอนนั้นคนที่ให้เราขุดนะคนที่ถือขุด
เฮ้ยนะก็เออ
ซื้อขุดแล้วก็จะขุด
ไปนำกันเนาะ ขุดปะเนี่ย
ไป
คือขนาดเนาะ
ไปเห็นเลยไป อัดสาม
อืมดอก
โดดเราก็มี
รถก็กระเมียงขี่ไปมันรถสองคันอยู่เนาะ
ไปลองเบิ่งเขาจะเบิ่งคุยจิรอ มันมีหลายปานใด
ใช่ป่ะ ไม่ใช่ลูกคุยที่เลยอยู่ใช่ลูก
คอยไปเห็นหงว่ะ
ไม่ใช่แบบไหนไม่ออกเลยดิ
คอยไปเห็นหงเหมือนว่าเนาะเออ
ป้าเจ้าจะบอกเขาไปจับคุยจิรอแล้วมันขดเป็นเป็นวันนะเขาก็ฮู้
อืม อืมอืม
อืม
เป็นน้ำก็ไป
มืออื่นเด้อเอ้า
บ่ถ่าให้เป็นคุยดอก
มืออื่นมืออื่นมืออื่นก็ได้
มืออื่นบ่
อืม
มืออื่นบ่แม่
อืม
อืมเอา เตรียมโต๊ะเราจะนอนแต่หัวเว้นเด้อ
เออนอนหัวเว้นนะ
เดเว้นก็ได้ลุกกระเช้าก็ได้
นอนหัวเว้นไปแต่เช้ายังบ่เมื่อย
อืม
เนาะ
อืมอ่า
ใครลุกกระเช้าอยู่แล้ว
หกโมงเนาะไปเนาะ
อืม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 
พอดีหกโมงไปฮะ
หกโมงเนาะ
แปดเก้าโมงละมา
พอเอาเข่าไปกินเด้อ
คอยนะสามโมงเช้าเขาลุกแล้วเขาจะเขาบอกออกแต่ห้องซื่อๆเขาจะบอกนะฮะ
เออเจ้าลูกมาหนึ่งข้าวไว้เด้อจะแม่เด้อ จะปลุกเขาเด้อ เจ้าข้าวเลย
นึ่งเข่าไว้แน่เนาะเอาเข่า
ไปชิหนึ่งข่าวแต่เช้าเอ้า
ไปกินน้ำมันจะบ่เมื่อย
อืม ถือเข่าไปนำ
เอาคนละเสียมคนละเสียมเนาะ
เออหนึ่งข่าวแต่เช้ามาอื่น
เขาปลาเข้าแล้วรอปลากระลาย
อืมอืม
ปลาปลานั่นแหละ
เพื่อพ่ออันนั้นพ่อมได้เฮ็ดอีกเนาะจะหน่อย
ถือลงยางเอาไปนำ
เพื่อพ่อเองเฮ็ดเอาถุงยางไว้น้ำ
ไปไป
อืมอืมไปกับไป เอ้
ให้เพิ่นให้เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่น
ย อืมอืม
อืม
ให้เออให้เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นคุดที่รอน่ะ
เคยเป็นคุณคุณจะซื้อขุ
เขาที่ถ่ายให้ดอกคลิปน่ะ
อืม
เด้ผู้นั้นผู้มักจับกล้องหาบุญ
เออค่อยพี่ค่อยพี่
เออเออ อืม <laughs>
ต้องของคัดเอวแม่ลงทุนไปซื้อของพร้อม
อืม
แท้อันนี้โอนเลย
บ้านน้อง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งแม่คนไปคุดจิหล่อมืออื่นพี่น้อง